ถอดกันชนด้วยหรือเปล่า
นี่เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายครับกับเซลล์ต้นนะครับ ก็มาพาน้องมาแข่งขันทักษะนะครับ ตรงนี้เป็นสำนักงานใหญ่ของตรีเพชรนะครับ เราก็จะมาดูมาดูรถ วีครอส มันจะมีคันแต่งด้วย รุ่นนี้นะครับที่เราเห็นมันก็จะเป็นตัวเกรด M เนาะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท มีบางท่านถามว่าใส่บันไดข้างกับไม่ใส่มันต่างกันเยอะไหม ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าออฟโรดเขาก็จะถอดออก เขาเขาทำไมเขาถอดบันไดข้างออกแล้ว เขาจะมีงานกันหรือเปล่า แล้วก็จะมีสีดำด้วย น่าจะเป็นคาราวานนะครับทุกคน เอาเอาไปแล้ว โอ้โหไอ้อ้วน <laughs> ไป ไปมันก็ไม่บอกเลยเว้ย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ ฝั่งนู้น อืม เดี๋ยวเราเดินไปดู ของพี่ต่ายก็จะจอดรถอยู่ฝั่งนี้จอดทางล่าง เดี๋ยวเราจะไปดูรถตัว เป็นตัวมิว เดี๋ยวไปดูคันคันที่อยู่กับเซลล์ต้น
คันนี้มีวินด้วยคุณ
ไหน
นี่น่า
อันนี้วินของอะไรคุณ
เขาเขียนว่า ที เจ เอ็ม อ่ะ น่าจะเป็นสำนักสำนักของเขาอ่ะ ทั้งกันชนทั้งชุดวินเลย นี่ ไฟใช่หมดนะครับ ใช่ทั้งหมดเลย
ไฟชุดแต่งตัวนี้เป็นเป็น แอล อี ดี แล้วกันชนเป็นกันชนเหล็ก
สวยมาก อาจจะไม่เคยได้ยินแบรนด์นี้ คุณล้อก็เป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อเดียวกับกันชนเลย
เอ้าเหรอเฮ้ยคุณเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ เป็นล้อเดียวกันเลย ยางสองหกห้าศูนย์สิบแปด
เฮ้ยยางยังใหม่ๆอยู่เลยคุณเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
ยางบิดโตนด้วย
เอ้าเหรอ
ไม่เคยเห็นลายนี้เลย
เออ ใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ ยางบิดโตน
อันนี้คือยางเดิมมันขอบทะเลคุณคุณได้ดูไหมเมื่อกี้
อันนี้คือ สิบแปด
เฮ้ยสิบแปดเหรอ
อันนี้ก็เป็นบิดโตน แต่ล้อเดิมคันนี้
ที เจ เอ็ม
ส่วน
เป็นแม็กไลน์ออฟโรด
กันชนคันนี้มี
ตัวนี้มันเป็นมันเป็นตัว เอ ที ไหมคุณ
เอ ที
ไหมบ้างมันจะใหญ่ๆหน่อย
ใช่ เอ ที ตัวนี้จะเป็นอย่าง เอ ที นี่อันนี้มี มีรั้ว
แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีการใส่
แต่ว่าอันนี้ไฟอันนี้จะเป็น
เอ้ยคุณคุณไอ้นี่ คุณมัจจรินไอ้นี่คุณเรียกว่าอะไรนะ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
คือผมว่ามันน่าจะเป็น flysheet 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 น่ะที่ว่า
อ่า เออใช่เออ flysheet
เวลาดึงออกมาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นเสาตั้งเอาไว้กันแดดอะไรพวกนี้
อ่า ใช่ เพราะว่าตอนที่ไปออสเตรเลียมันก็มีคุณแบบนี้แหละ
แล้วข้างบนน่ะน่าจะเป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์
ใช่ที่มันยกขึ้นน่ะ แล้วนอนได้
อันนี้ก็คือเวลาที่นั่นเขาก็จะลอกไอ้นี่ออกเนาะรูดซิปออกแล้วก็ดึง
ใช่แล้วก็ดึง
เหมือนผ้าเต็นท์
แต่บางรุ่นมันก็เป็นไฟฟ้าก็มีนะ
ก็คุณเป็นของแบรนด์นี้ทั้งหมดเลยคุณ
ใช่ ทั้งคันเลย
ตีพิษทำขายเองเปล่าวะ
roll bar ก็ใช่ นี่กันชน
เออ
แต่กันชนนี้ก็
นี่ ตัวปิดขอบของของแอโร่คุณ
เป็นกันชนเหล็ก ใช่ไหมแอโรพาส
เออ ของแอโร่
ไอ้นี่มันเป็นไฟฟ้า
ใช่ไหม
มันจะลูดม้วนไปข้างหน้า เห็นไหมมันจะมีกล่องข้างหน้าอยู่น่ะมันจะลูดม้วนคล้ายๆคล้ายๆประตูที่ลูดลงไฟฟ้าน่ะ
อ๋อ โอ้ ไฟฟ้าไม่สี่หมื่นกว่าบาทเลยคุณ
กันชน นี่
เซ็นเซอร์ เจาะเซ็นเซอร์ด้วยคุณ
ใช้เซ็นเซอร์ได้
เออ เซ็นเซอร์เดิม
มีห่วงลาก
ทุกอย่างอยู่ครบเลย
คันนี้เดิมๆไม่ยก
โช้คเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ย มันโช้คของอะไรคุณ
เฮ้ยโช้คเปลี่ยน
เออ
โช้คก็เปลี่ยนใหม่
เนาะ
ใช่
โช้ค
โช้คเปลี่ยนใหม่ สวยไหมครับ
อันนี้คุณเนี่ย
เนี่ยแสดงว่าเป็นชุดแต่งของไอ้ยี่ห้อ
รับน้ำหนักเออ
ที เจ เอ็ม อะไรเนี่ย
อืม
แต่ไม่เคยได้ยินนะ คุณผู้ชมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดได้มากมายว่าอะไรยังไง
อยากรู้ว่าผลิตจากไหนฮะ
แต่เป็นชุดแต่งของเขาหมดเลย ก็จะมีกันชนท้าย มีบันได มี roll bar
ตัวลาก
นะครับ แล้วก็ชุดอ่าเต็นท์ชุด flysheet อะไรของเขาทั้งหมด ส่วนคันนี้เป็นของ Iron Man
เอ้าเหรอ ไม่ใช่อันเดียวกันนะคุณ
คันสีเทา Iron Man
ไอรอนแมนก็คือเป็นเป็นตัวตัวออฟโรดเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
นี่ไงคุณ
หัวลากก็กันชนคนละทรงอะ
อืม
กันชนท้ายคนละทรง
อ๋อ อันนี้เขาจะบอกเลยคุณ ไอ้นี่รับน้ำหนัก
ลากได้
ลากได้สามร้อยห้าสิบมันใช่นี่
มันน่าจะไม่ใช่น้ำมันน้ำหนักไอ้นั่นหรือเปล่าน้ำหนักของที่ลากอะ
อืม อืม
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
ติด
ใช่ แต่อันนี้กันจะมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณลืม
ตัวแหลก ผมเรียกแหลกหลังคา
เหล็กหลังคา
แหลกหลังคาก็จะเป็นของไอรอนแมนเหมือนกัน
นี่แล้วก็ บันได
เปลี่ยนเอ้า
บันไดเป็นชิ้นเดียว
เอออันนี้เปลี่ยนบันไดด้วยป่ะคุณ
ใช่
นี่จะเป็นชุดบันไดของไอรอนแมนนะครับ
อันนี้ก็เปลี่ยน นี่แล้วบันไดเขาดูนะเขา เขามา
เออเอ้ยตอนไปเออตอนไปออสเตรเลียอย่างนี้แหละคุณอย่างนี้แหละ
ถึงกันชนหน้าเลย คือเวลาที่แบบสมมุติเข้าป่าแล้วแล้วมันจะเอียงไปพิงกับหินเนาะ
กิ่งไม้ เออ
อันนี้มันช่วยกันตัวรถได้
กันฟาดกันกิ่งไม้ด้วย
ใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้า แอล อี ดี แต่
มันคนมันคนละชุดไหมแบบไหนสวยกว่า
ไม่คนละชุดคนละยี่ห้อ
ระวังรถหลังนะคุณ
แต่แต่ผมชอบอันนู้นมากกว่า
ใช่ไหม
ผมชอบแบบนู้นมากกว่า
เออเพราะวันนี้มันนั่นเนาะชอบเนี้ย
ใช่
คันนี้ก็มีวินเหมือนกันนี่คุณ
มีวิน
แต่สปอตไลท์ของไอรอนแมนเขาจะใส่แบบนี้เลย
สวยดี
เออ เท่ดี
ถอดออกได้ไหม
ไอ้ตัวนี้เสาวิทยุไหม
น่าจะใช่
เนาะ มันต้องเป็นเสาวิทยุแหละ เพราะเวลาเดินคาราวานมันต้องใช้
นี่คือคือถ้าถ้าพูดจากอเมริกามาไทยยังได้ยินเลยเสายาวขนาดนี้
<laughs> มันก็เกินไป <laughs> เอ้า ไหนตัววินมันคุณเนี่ย
ได้ไง
ตัววินตัววินไอ้นี่มันเป็นสลิงหรือเป็นอะไรคุณ
เป็นสลิงเอ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเชือกก็มีนะ
นี่นี่นี่ นี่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 
เป็นเชือกไหม
อันนี้เป็นเชือกเดี๋ยวคุณ
เออเป็นเชือก นี่แหละ
วินก็ของไอรอนแมนนี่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 คุณ
สองคันสองสไตล์
ไอรอนแมนทั้งหมดเลยเนี่ย
รังผึ้ง
เออ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นเป็นนั่น แล้วเวลาเปิดใช้ก็เปิดยังไงวะ
นี่ เห็นไหมตัวนี้มันเก้าพันห้าละมันจะมีเก้าพันห้ามีหมื่นสองอะไรพวกเนี้ย
มา
คือแบบแรงในการดึงอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เซ็นเซอร์อยู่ครบ
นี่ตัวนี้ก็วินตัวนี้ก็เป็นเชือกนะ เชือก
เฮ้ยไฟตัดหมอกเปลี่ยนคุณ
ใช่ไหม
อืม
แอล อี ดี น่ะ
ใช่ใช้ของนี่หมดเลย
แต่โคมโคมจะเหมือนฮาโลเจนแต่จริงๆเป็น แอล อี ดี
เออ
อันนี้ก็ แอล อี ดี หมดทั้งคันเลย
โอ้อย่างสวยคุณ
แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า ชอบหน้าแบบเนี้ย
อันนี้เป็นสองพันยี่สิบสี่เนาะเพราะว่า
ยี่สิบสี่
ตัวเนี้ย แต่ผมอยากรู้ ที เจ เอ็ม เนี่ย มาจากไหน
มันน่าจะเป็นยี่ห้อเลย แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้อ แต่ล้อก็สวย
อันนี้ก็เป็นเดิมๆ
ล้อก็ดี
แสดงว่าเขาจัดงานแน่นอนล่ะคุณ
มีคนชอบคนใจ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ไปเดี๋ยวไปเฝ้าเด็กแข่งดีกว่า เดี๋ยวถ่ายคลิปส่งพี่ออยคลิปหนึ่ง
เออสะท้อน